สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ได้ไหม กดให้น้องดูหน่อย น้องอยากดูด้วยค่ะหนู เอาสายมันยาว อ้ายมัดขึ้นให้ หนูกดให้น้องดูหน่อย น้องอยากดูด้วยน่ะ เอา อย่าเพิ่งบายบายสิ เปิดแล้ว นี่ไง ดังแล้ว โอเค นี่มาแล้วค่ะ ทำให้น้องเล่นเลย อันนี้ ไปให้น้องฟังสิ น้องยิ้มแล้วนะ น้องดีใจมากเลย
พี่โต้ใส่ให้ด้วย พี่โต้
ใส่ตรงไหน
พี่โต้ใส่ด้วย
เอาพี่โต้ใส่เลย
พี่โต้หนูกลัวปิด
อ๋อ หนูกลัวปิด ปิดมันก็เปิดได้ เอาไปเล่นให้น้องเบิ่งนะ น้องอยากเบิ่งนำนั้น ไปนั่งใกล้ๆน้องให้น้องเบิ่ง ระวังน้องนะคะ หนูทำน้องเบาๆนะ พี่โต้ไปนั่งใกล้ๆสิ เกียวขาถึงดินแล้ว เมื่อคุณเกียวดีใจ เอา น้องดีคุณ อ่ะ พี่ตะเต้น อ่ะ น้องก็อยากเต้นด้วยนี่ อุ้ย ระวังล้มนะคะ ระวังนะ โอ้ย ดีค่ะคุณ เอ้า เอาเปิดให้น้องฟัง น้องฟังอยู่นั่น ดึงน้องมาเลยลูก เอ้า มาแล้วครับ มาแล้วครับ
จบแล้ว จบแล้ว
เพลงเพราะมากเลยครับ
ปิดเลย ปิดเลย
เอา น้องฟังอยู่ เปิดให้น้องฟังหน่อย เปิดให้เกียวฟังหน่อยสิครับ นี่ของเราก็มีตรงนี้ ของเราก็มีค่ะ ของเกียวก็มี ของเกียวก็มีนะพี่ลิตานะ
กดตรงนี้ได้ไหม
มีเพลงไหมครับนี่ กดตรงนี้ กดข้างหน้านี่
พี่โตไม่ให้
พี่โต พี่โตให้น้องสิ เอ้า ไปแล้ว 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 ขาถึงดินเราไปเองก็ได้บานนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ